สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุภุสุคนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะ บ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ น้อยอันนั้นบ่อยู่อ่ะ อยู่บ่
Quay lại.
บ่อยู่ ว่าไปอาจี
ไป เยอะอ่ะ ไป ชิตา ไปชิตา
ฮะ
ไป
ไปเต
ลูเตะ
อ๋อ บ่อยู่เนาะ โดยขอบใจเด้อ เพิ่นว่า พ่อเพิ่นนั่นไปให้ เนาะ อ๋อ เฮาว่าสิมา ลม กับเพิ่นนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ บ่ฮู้จะเฮ็ดแนวใด ลูกก็บ่อยู่อ่ะ สิย่อละ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นว่าบ่อยู่แล้วว่าซั่น ลูกชายเด้ ลูกชายก็ไป อ๋อก็คือบ่มีคนอยู่เฮือนเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้นัดแนะเนาะ แต่ว่าเฮาก็ อยากเข้ามาโอ้ลมกับเพิ่นนี่แหละเพราะว่า เฮาว่าจะ ซื้อไม้กับสังกะสีเนาะ เพราะว่าตอนนี้เฮามีทุนอยู่หน่อยหนึ่ง เฮาจะซื้อไม้กับสังกะสีเนาะบ่ฮู้ว่าจะได้บ่ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นน่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็จะมาลมเพิ่นก่อน แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตากข้าวอยู่นี่เด้ อ๋อ เพิ่นตากข้าวอยู่นี่ โอ้โถเฮือนเพิ่นก็พ่อแม่พี่น้องนะ เป็นแบบนี้แหละ สภาพเฮือนซานลานแป้นเพิ่นนะ ลองถามเบิ่งนะบางทีลูกชายเพิ่นอาจจะอยู่นะ สบายดี
สวัสดี
อันเขานี่บ่อยู่อ่ะ
เราน่ะ
โดย
อยู่
อยู่ ไส
หน่วยอยู่เฮือน
อยู่เฮือนน่ะ เฮาคิดว่าบ่อยู่อยู่ล่ะ
อยู่บ่อยู่
น่ะ ลูกชายเราเด้ ลูกชายเราไปโรงเรียนติ
ไปโรงเรียนแล้ว
อ๋อ เขา
อยู่ที่ไปควร มันยัง
ขุดหยัง
กอคุยจะละ
<laughs> เพิ่นว่าบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่แหละ
บ่อยู่เนาะ ขอบใจเด้อ โอ้โถๆๆ เฮาขึ้นมาอยู่จุดนี้บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องสูงสุดยอดเลยพุ่น เบิ่งไปเนาะนี่ ภูผาป่าดงนี่ โอ้งามงาม อันนี้เป็นตอนแดดร้อนๆเลยพ่อแม่พี่น้องตอนประมาณ 3 โมงนะ ประมาณ 3 โมงบ่เบิ่ง ประมาณ 1 โมงนี่บ่เอ้ยประมาณ 2 โมง โอ้ 2 โมงปลายพ่อแม่พี่น้องบ่าย 2เนาะ กะตอนแดดร้อนๆเลยตอนนี้ เถอะ เพิ่นบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่แหละ
เถอะ โรงเรียนอยู่ไสอยู่ พุ่นเนาะ เพิ่นชื่อหยังล่ะเฮาลืมเนาะ
เราไม้
เราไม้ เรามีลูกชาย คน
ลูกชายผู้เดียวใช่ไหม
ลูกหญิงสองเนาะ
ลูกหญิงสามคน
3 คนแต่ว่าอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้นี่มี คือว่าลูกหญิงสองอ่ะ อันนั้นอยู่
สามคนเนาะ
3 คนอ่ะลูกชายผู้หนึ่ง
ห้าคน ผู้ชายผู้แดงมันห้าคนเขาก็
5 คน เฮามามื้อนั้นเห็นแต่2คน บ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไปเวียก ตามที่ ถามเนาะ เบิ่งเฮือนซ่านบ้านซองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เป็นใบกอ หลังคาก็คือหล่นลงมาหมด หนักหน่วงเนาะ เฮาสงสารเด็กน้อยเนาะมื้อนั้นเฮามาเห็นลูกสาวเพิ่นลูกน้อยนั่นล่ะ กินมักฝักเนาะมักฝักทองต่างเข้าซื่อๆ สบายดี บ่อยู่เนาะในเบิ่งลวดก็ฮู้ เพิ่นใส่แบบนี้ น่าจะบ่อยู่เฮือน เฮาขึ้นมาสูงสุด แดดร้อนเนาะ เบิ่งฝาเฮือนทางด้านนี้โอ้โทนี่ ดับ ฝานี่ขาดไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็ เพิ่นเอาสาดเนาะสาดเฮาปูนังนี่แหละมาเป็นฝาแทนเนาะ แต่ว่าเขาเปลือกตากอยู่นั่นบ่ฮู้ว่ามันของไผ มีต้นมักหุงมักละกอดีดักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ น่ะมีต้นมักสีดามักม่วง มัก ละกอเนาะทางหน้ามีมักนัดอีกนะ มักนัดนี่อยู่เบื้องนั้นเนาะ เงินซานปั่นซองเพิ่นก็ ประมาณนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเฮาก็จะได้เข้ามาอยู่เนาะ เข้ามาอยู่ เพราะว่าภารกิจของเฮาเนาะ มันบ่สิ้นสุด ในแต่กี้ เมื่อมันแต่กี้ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนั้นหั้น เฮาเมือทางนั้นแหละ พู้นทางอยู่พู้นนี่ บ่ฮู้ว่าอยู่กล้องนี่จะเห็นบ่ ทางแดงๆ อยู่พู้น เฮาไปบ้านภูสะแทนไปทางนั้นแหละ พู้นโค้งไปพู้น ขึ้นดอยไปพู้น แน่ บ้านอยู่พู้นเนาะ อันนี้หมกกระจอกสิกายไป จึงแม่นภูสะแทนอยู่เทิงพู้น ป๊าโธ่ ขึ้นดอยล้วนๆ เลย เฮาไป <laughs> ก็เนาะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาว่าจะมาลมกับเพิ่นนี่แหละ ว่าเฮาว่าเฮาจะอันนั้น พ่อแม่พี่น้อง จะอันน่ะซื้อสังกะสีกับไม้เหลี่ยมเนาะ บ่ฮู้ว่าเงินเฮาจะพอบ่ ถ้าว่าพอส่ำใดเฮาก็ซื้อส่ำนั้นน่ะ แบบว่าอยากให้ทางอ้ายเพิ่นนั่นเฮ็ดเฮือนให้ลูกอยู่ เพราะว่าเฮือนนั่นมันโปดมันเพไปหมดแล้วหั้นนะ ลูกเพิ่นก็ยังน้อยเด้ เคสนี้เนาะ ถ้าหากว่าไผจื่อได้ก็คือเมียเพิ่นนั่นตายเนาะ เมียเพิ่นเสียไปปุ๊บ แล้วเพิ่นก็ได้รับผิดชอบเลี้ยงลูกเนาะ เลี้ยงลูกอยู่เฮือนผู้เดียวนี่แหละ ลูกหั้นมีทั้งหมดนี่ห้าคนเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงมาจนใหญ่หมด ได้ผัวได้เมีย แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็มีลูกน้อย ลูกสาวเนาะ ลูกหลานน่ะยังน้อย ยังน้อยแฮงเลย มื้อนั้นเฮามาก็กินหมากฟักซื่อๆ เนาะ ต่างข้าวหั้นนะ โอ้โธ่ ถือว่าหนักหน่วง เพิ่นก็เรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ ซอกเบี้ยหาเงินเนาะ เพิ่นก็จะได้ซอกไปตามหมู่บ้านนี่แหละ ถ้าหากว่ามื้อใดมีไทบ้านจ้างเนาะ เพิ่นก็ไป ถ้าหากว่าบ่มี เพิ่นก็บ่ได้ไปเนาะ ข้าวน้ำ ถ้าหากว่าบ่มี เพิ่นก็ไปกู้ไปยืมมา มื้อใดที่ซอกได้หาทัน เพิ่นก็เอามาแทนหั้นนะ ประมาณนั้นเนาะ สำหรับการเลี้ยงลูกของเพิ่น ก็คือบ่ได้เฮ็ดไร่ เพิ่นว่าเนาะ ถ้าว่าไปเฮ็ดไร่ปุ๊บแล้วบ่มีคนเบิ่งลูกหั้นนะ ก็ผู้เดียวเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เห็นใจเพิ่นอยู่ เพราะว่าลูกน้อยบ่แม่นผู้เดียวหั้นนะ ลูกน้อยทั้งว่าสามคนเนาะ ตอนยังน้อยๆ สามคนในลูกเนาะ มีตอนเมียเพิ่นเสียก็มี ยังบ่ฮอดปีเลย 8 เดือน 9 เดือน ผู้ต่อมาก็ประมาณ 2 ปี ผู้ต่อมาก็ประมาณ 3 ปีนะ แบบมันไล่เลี่ยงกันหลายนะ ก็เลยว่าบ่ซ่างจะเฮ็ดหยัง เฮาก็เลยจะมาแจ้งกับเพิ่นให้รับทราบเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ เฮาก็บ่ฮู้จะเฮ็ดแนวใด ก็มีแต่มื้อหน้ามื้อในเฮาก็จะได้แวะเข้ามาตื่ม เฮามีทุนอยู่หน่อยหนึ่ง เฮาจะซื้อเป็นสังกะสีกับไม้เหลี่ยมเนาะ หามาให้เพิ่นไว้สร้างเฮือนให้ลูกอยู่ เพราะว่าใกล้ๆ จะเข้าเป็นฤดูฝนแล้วนะ ถ้าหากว่าฝนตกลงมาเนาะ ก็จะบ่มีบ่อนอยู่บ่อนกินนั่นแหละ ก็เลยว่าเป็นห่วงเป็นใยทางด้านนี้เนาะ ก็มาเข้ามาหาเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็บ่เห็นเพิ่น มื้อหน้าเฮาก็ค่อยมาใหม่ ສຳລັບລູກເພິ່ນກໍໄປໂຮງຮຽນເນາະ. ນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບເຖິງວ່າເພິ່ນຈະທຸກຍາກສ່ຳໃດນະ ເພິ່ນກໍຍັງສົ່ງລູກຂອງເພິ່ນນັ້ນໄດ້ຮຽນຫັ້ນນະ ກໍເປັນແບບຄວາມຄິດທີ່ດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໃນເມື່ອຕົວເອງທຸກຍາກປາກໝອງແລ້ວ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ລູກຂອງຕົວເອງຫັ້ນທຸກຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍໄດ້ສົ່ງຮ່ຳສົ່ງຮຽນ. ສ່ວນວ່າລູກທີ່ມີຜົວມີເມຍ ມີຄອບຄົວໄປແລ້ວ ກໍໄດ້ໄປຢູ່ນຳຄອບນຳຄົວເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ຮັບພາລະ ແລ້ວກໍລ້ຽງລູກຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມີແຕ່ຈະໄປໂອ້ລົມກັບທາງອຳນາດການປົກຄອງບ້ານເນາະ ວ່າໃຫ້ຊ່ວຍເຮົານະ ໃຫ້ຊ່ວຍໃນການເປັນເຈົ້າກີ້ເຈົ້າການໃນການສ້າງເຄື່ອງສ້າງຂອງນະ ເພາະວ່າຢູ່ເຂດນີ້ນີ້ໜ້າຈະມີໄມ້ຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນເຂດພູຜາປ່າດົງຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງປະເພດເສົາປູນເສົາຫຍັງນີ້ໜ້າຈະບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ເພາະວ່າງົບເຮົາມັນອາດຈະບໍ່ພໍເນາະ. ງົບເຮົາມີຢູ່ຕອນນີ້ກໍໜ້າຈະພໍຄ່າໄມ້ຫຼ່ຽມ ຄ່າໄມ້ຫຼ່ຽມກັບສັງກະສີນີ້ໜ້າຈະໄດ້ຢູ່ເນາະ. ກໍເລີຍວ່າຈະຊື້ໄມ້ຫຼ່ຽມມາ ແລ້ວກໍໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນໄປຕັດໄມ້ເສົາມາເຮັດຫຼັງຄາວາງໄວ້ກໍຍັງດີເນາະ. ສ່ວນວ່າຝາເຮືອນກໍຮື້ຕົວເກົ່ານີ້ໄປແປງກ່ອນເນາະ. ຖ້າວ່າແປງບໍ່ໄດ້ກໍຖ້າເບິ່ງທຶນຕໍ່ໄປ. ຖ້າຫາກວ່າໄດ້ມີທຶນມີຮອນ ມີງົບປະມານເຂົ້າມາ ເຮົາກໍຈະມາຊ່ວຍເພິ່ນອີກ. ແຕ່ຄັ້ງນີ້ເຮົາກໍຊ່ວຍຕາມກຳລັງທີ່ມີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຈະຊື້ຕາມຈຳນວນທີ່ເງິນເຮົາມັນພໍມັນຮອດຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກໍມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນເອົາເງິນມາປະໄວ້ນຳເຮົາຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໂອເຄເນາະ ຖ້າຫາກວ່າທ່ານໃດຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ຄອບຄົວຂອງເພິ່ນເນາະ ກໍຄືຄອບຄົວຂອງແມ່ໝ້າຍລູກສາມເນາະ ຕອນນີ້ສາມຄົນທີ່ອາໄສຢູ່ນຳພໍ່ ສ່ວນວ່າສອງຄົນກໍບໍ່ຢູ່ແລ້ວນະ. ຖ້າຫາກວ່າທ່ານໃດຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາຫາເຮົາໄດ້ທາງເຟສທາງລາຍທີ່ເຮົາຂຶ້ນໄວ້ຢູ່ໜ້າຈໍເນາະ. ເຮົາກໍຈະເກັບຫອມລອມລິບເນາະ ແລ້ວກໍເອົາມາສ້າງໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ກ່ອນໜ້າຝົນ ຕາມຄວາມຄິດເຮົາຄິດນະ. ເພາະວ່າໃນອີກປະມານເດືອນ ທ້າຍໆເດືອນ 6 ເນາະ ຕົ້ນເດືອນ 7 ກໍເລີ່ມມີຝົນແລ້ວນະ. ແຕ່ວ່າສະພາບເຮືອນຊານເພິ່ນນັ້ນ ອໍໂທ້ ແບບໜັກໜ່ວງສາຫັດເນາະ ແບບຖ້າຝົນມາບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າເພິ່ນນັ້ນຈະຢູ່ຈະກິນຈັ່ງໃດ ລູກເຕົ້າຫັ້ນຈະນອນແບບໃດນະ ກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ກໍເລີຍວ່າຢາກມີຫຼັງຄາກ່ອນ ສັງກະສີກໍຍັງດີ ສັງກະສີໃສ່ ພໍໃຫ້ມີບ່ອນຫຼັບບ່ອນນອນເນາະ ທັງລູກທັງເຕົ້າຫັ້ນນະ ກໍເປັນຫ່ວງເປັນໃຍເນາະ. ກໍເລີຍວ່າຈະເຮັດໃນສ່ວນນີ້ກ່ອນ ເຮັດຕາມງົບປະມານຂອງເຮົາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫວັງວ່າທຸກທ່ານກໍຄົງຈະເຂົ້າໃຈບ່າວລີເນາະ ວ່າເລື່ອງການຊ່ວຍເຫຼືອ ເຮົາກໍຢາກຊ່ວຍເຫຼືອແບບ ໃຫ້ມັນເຕັມທີ່ຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ມັນແລ້ວ ໃຫ້ມັນພົ້ນຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າມັນກະຂຶ້ນກັບງົບປະມານເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ງົບປະມານເຮົາມີສ່ຳໃດ ເຮົາກໍເຮັດສ່ຳນັ້ນ. ບາງທ່ານບາງຄົນກໍຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາເນາະ ໃນການສ້າງບ້ານໃຫ້ກັບສາວທີຫັ້ນນະ. ກະບາງທ່ານກໍວ່າເຮັດເຮືອນທັງທີກະບໍ່ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວຫັ້ນນະ. ຄວາມຈິງເຮົາກໍຢາກເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວຢູ່ ກໍເຂົ້າໃຈເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕິດອກ. ເຮົາສ້າງເຮືອນສາວທີຫັ້ນກະມີແຕ່ຕົວເຮືອນຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຮືອນຄົວເຮືອນອັນນັ້ນຍັງບໍ່ມີເທື່ອ. ແຕ່ວ່າສາວທີເພິ່ນກໍໄດ້ຫາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຕໍ່ເຕີມໃຫ້ ເພາະວ່າເສົາເຮືອນເກົ່າເພິ່ນກໍຍັງໃຊ້ໄດ້ ແລ້ວກໍກະເບື້ອງ ບໍ່ແມ່ນກະເບື້ອງ ສັງກະສີເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງເຫຼືອຢູ່ ອັນເຮົາຊື້ໃຫ້ຕັ້ງແຕ່ປີແລ້ວປີກ່ອນພຸ້ນແຫຼະ ກໍຍັງມີຢູ່ຫັ້ນນະ. ເພິ່ນກໍເລີຍໃຫ້ອ້າຍອີພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາຕໍ່ເຕີມໃຫ້ຈົນສຳເລັດເນາະ. ກໍ FC ກໍບາງທ່ານກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ ວ່າເຮົາສ້າງບ້ານແປງເຮືອນນັ້ນບໍ່ສຳເລັດຫັ້ນນະ. ຄວາມຈິງນີ້ຖ້າວ່າມີງົບມີທຶນມີຮອນ ເຮົາກໍບໍ່ຍາກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງງົບເລື່ອງທຶນນີ້ເຮົາມັນມີນ້ອຍຫັ້ນນະ ກະເຮັດໄດ້ສ່ຳໃດກໍເອົາສ່ຳນັ້ນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ສິນຄ້າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນີ້ ໂອ້ໂທ້ ແບບຂຶ້ນເປັນສອງສາມເທົ່ານະ. ປູນເນາະ ສົມມຸດປູນ ສົມມຸດງ່າຍໆ ປູນໜຶ່ງກະສອບນີ້ ຕອນນັ້ນເຮົາເຄີຍຊື້ມີແຕ່ 30 ພັນ 50 ພັນ ແຕ່ຕອນນີ້ນີ້ 100,000 ກັບ 10,000 ກີບເນາະ ຕົກເປັນເງິນບາດກໍເກືອບໆ 200 ບາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະເພາະປູນເດ້. ແລ້ວບັດນີ້ຄ່າຂົນສົ່ງອີກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາໄປຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຄົນທຸກຍາກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບເຮົາກໍໄດ້ອອກເດີນທາງແບບໄກນີ້ ຄືເຮົາມາແບບນີ້ແຫຼະ ຈະໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂດຕົວເມືອງເນາະນີ້ ມັນເປັນແບບນີ້ແຫຼະ ຫົນທາງເຂົ້າມານີ້ມັນກໍ ໂອ້ ທຸລະກັນດານ ແລ້ວກໍມັນເປັນດອຍ ບໍ່ແທ້ບໍ່ວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກມາສົ່ງໃຫ້ເຮົາຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຫົນທາງມັນມາຄ່ອນຂ້າງທີ່ວ່າຈະລຳບາກເລີຍແຫຼະ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກມາ ເພາະວ່າມັນສ່ຽງຫັ້ນນະ. ສະນັ້ນເຮົາຈຶ່ງໄດ້ໃຊ້ງົບທີ່ວ່າມັນພໍໃຈກັບເພິ່ນຫັ້ນນະ ເພິ່ນຈຶ່ງມາ. ອັນເລື່ອງສົ່ງປູນສົ່ງຫຍັງນີ້ກໍ ເສົາເຮືອນສາວທີເນາະ ນ້ອຍໆສ່ຳນັ້ນໄດ້ເລີຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ໄມ້ຫຼ່ຽມເນາະ ໄມ້ຫຼ່ຽມ ເພາະວ່າເຮົາຊື້ປີແລ້ວປີກ່ອນແລ້ວ ແລ້ວກໍສັງກະສີເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ ບໍ່ໄດ້ຊື້ສອງຢ່າງນີ້ແຫຼະເນາະ. ຂະໜາດສ້າງສ່ຳນັ້ນຍັງໝົດຢູ່ 20 ປາຍລ້ານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ 26 ລ້ານເນາະ ຕົກເປັນເງິນບາດກໍເທົ່າໃດ ປະມານເກືອບໆ 40,000 ເນາະ ປະມານນັ້ນ. ຖືວ່າໜັກໜ່ວງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໃຈນຳກັນ ເລື່ອງການສ້າງເຮືອນສ້າງຊານເນາະ. ເຮົາກໍຢາກຊ່ວຍໃຫ້ມັນສົມບູນທີ່ສຸດ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຊ່ວຍເທົ່າທີ່ເຮົາມີ ຊ່ວຍເທົ່າທີ່ເຮົາລະດົມມາໄດ້ຫັ້ນນະ ຊ່ວຍພໍໃຫ້ມັນດີກວ່າໂຕເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ໂຕເກົ່າມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ ໂຕໃໝ່ນີ້ມັນຢູ່ໄດ້ ເຮົາກໍດີໃຈແລ້ວຫັ້ນນະເນາະ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຫວັງວ່າທຸກທ່ານຈະເຂົ້າໃຈເນາະ. ເຮົາກໍມາຫາຄອບຄົວຂອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ເອົາໄວ້ມື້ໜ້າເຮົາກໍຈະແວະມາຕື່ມ ເພາະວ່າເຮົາຍັງຈະມາ ທາງນີ້ຢູ່ເລື້ອຍໆ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຈະສ້າງບ້ານໃຫ້ກັບອ້າຍລາວບີ ຫຼືວ່າເອື້ອຍຮຽມເນາະ. ເພິ່ນມີລູກຫົກຄົນນັ້ນນະ ຢູ່ບ້ານພູສະແທເນາະ. ເຊິ່ງວ່າບ້ານນີ້ເປັນທາງຜ່ານເນາະ ເປັນທາງຜ່ານ ກໍເລີຍວ່າໜ້າຈະໄດ້ແວະວຽນມາຕະຫຼອດແຫຼະ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວລີຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ຖ້າຫາກທ່ານໃດເຂົ້າມາຮັບຊົມ ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າທ່ານໃດເຂົ້າມາໃໝ່ ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນຄລິບຕໍ່ໄປ ແລ້ວກໍຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາເນາະ ໃຫ້ກັບຊ່ອງຂອງບ່າວລີນຳ ເພື່ອເປັນການຊັບພອດ ຫຼືວ່າສະໜັບສະໜູນຊ່ອງຂອງບ່າວລີ ໃຫ້ມີເງິນເຕີມນ້ຳມູກນ້ຳມັນເດີນທາງຊ່ວຍເຫຼືອສັງຄົມຕໍ່ໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວລີກໍຕ້ອງຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ ທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວລີຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຕະຫຼອດໄປ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ດີມີໄຊ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີ. ພໍດີຕອນຖ່າຍຄລິບເຈົ້າມາ ມາພີ່ ພໍດີນ້ອງມາ. ສະບາຍດີຫຳ?
ສະບາຍດີ.
ໄປ ເຮົາໄປເຮືອນເຈົ້າໄປ. ນ້ອຍເຈົ້າຊື່ຫຍັງລະ? ອ້າຍລືມແລ້ວ. ໂອ້ ເຂົ້າທາງນີ້ອະ ໃນເຮືອນເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ້າໂທ້ ໜັກໜ່ວງ. ອຶບ ອ້າຍເຂົ້າໄປກໍໄດ້ຕິ. ວ້າໂທ້ ໂທ້ ໂທ້. ໂອ້ ໄຂ່ສອງເບື້ອງເນາະ. ບໍ່ຢູ່ເນາະ. ອໍ ອັນນີ້ເປັນສະພາບໃນເຮືອນເພິ່ນແຫຼະເນາະ. ໂອ້ ໂທ້ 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 ນະ ເຍົາເອີຍ ນັ່ງ. ໂອ້ ພາເຂົ້ານີ້ ໄປລ້າງແລ້ວເນີ. ນັ່ງ ອຶບ ໂທ້ ນ້ອງໄປຫຍັງມາ?
ໄປຫຼິ້ນ.
ໄປຫຼິ້ນ. ນ້ອງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວເນາະ?
ເຂົ້າ.
ເຂົ້າອະ? ເອົາ ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ໄປ. ຄືບໍ່ໄປ? ຂາດນັ້ນນະ. <laughs> ບໍ່ຕ້ອງຂາດເອົາເນີ. ຕັດຜົມໄດ້ ຜົມຍາວແລ້ວນະ. ນ້ອງຊື່ຫຍັງລະ? ອ້າຍລືມແລ້ວ. ຊື່ອາຈິນະ?
ຊື່ເຢຍ.
ເຢຍເນາະ ນ້ອງເຢຍ. ແລ້ວກໍອັນນ່າ ນ້ອງຂອງເຈົ້າໄດ້ໄປນຳພໍ່ນະ? ພໍ່ໄປຫຍັງ?
ພໍ່ໄປຂາຍຫົດ.
ຮະ?
ຂາຍຫົດ.
ຮະ?
ພໍ່ໄປຂາຍຫົດ.
ຂາຍຫວດ?
ຂາຍຫົດ.
ຂາຍຫົດແບບໃດ? ອ້າຍບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ໄປຂາຍຫົດ ໄປຂາຍຫົດ.
ຂາຍ ໄປຂາຍ ເອົາເຄື່ອງໄປຂາຍ. ໄປຢູ່ໃສ? ໄປທາງນັ້ນ. ອໍ ໄປຮອດຫາດສະພຸ້ນຕິ? ໄປມື້ເຊົ້ານີ້. ເອົາ ນ້ອງຢູ່ຜູ້ດຽວຊັ້ນ? ນ້ອງຢູ່ເຮືອນນີ້ຜູ້ດຽວ? ນ້ອງຂອງນ້ອງເດ້ ຜູ້ນ້ອຍໆຫັ້ນນະ. ຮະ? ນາງຕົງນັ້ນໄປຫຍັງ?
ໄປຫຼິ້ນ.
ໄປຫຼິ້ນແລ້ວ. <laughs> ເດີໆ ກິນເຂົ້າລະ? ກິນແລ້ວ. ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ນໍກັບອາຈີ ນໍມໍຕາ ນໍກັບອາຈີ ຈິເປົາ ກິນເຂົ້າລະລາ. ອໍ <laughs> ໂດຍ ໂດຍ. ແນ່ ອ້າຍວ່າຊິມາຫາພໍ່ນ້ອງ ວ່າມາລົມເລື່ອງເຮືອນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າພໍ່ນ້ອງບໍ່ຢູ່ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິມາເຮືອນນະ ພໍ່ນ້ອງນະ ບໍ່ມາຕິ? ມື້ໃດມາ? ຮູ້ບໍ່? ບໍ່ຮູ້ອະ. ອໍ ບໍ່ຊັ້ນມື້ຄືນນີ້ນ້ອງກັບນ້ອງໄດ້ນອນຢູ່ນີ້ນະ ນອນສອງຄົນ. ໂອ້ ນອນສອງຄົນນະນ້ອງ. ເອົາ ບໍ່ຊັ້ນນະ ເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ນະ ເອົາໄປກິນນະ. ອວດເຈົ້າງາມໆເບິ່ງ ເອົາ ອວດເຈົ້າ. ອ້າຍວ່າຊິມາຊື້ໄມ້ຊື້ສັງກະສີໄວ້ແປງເຮືອນນ້ອງນີ້ແຫຼະ ນ້ອງກໍຢາກໄດ້ອະ. ເຈ ວ່າເຈ ຮະ? ບໍ່ມີໄມ້. ອ້າຍຊິຊື້ໃຫ້ເນີ <laughs> ເອົາເນາະ. ເບິ່ງນ້ອງເດີເນີ ຢູ່ເຮືອນເນີ. ອ້າຍກັບກ່ອນເນີ.